งานเดินสายไฟเช็คผู้รับเหมายังไง ว่าผู้รับเหมาได้เดินสายดินให้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ หลังนี้ผมอยู่ที่คลองหลวงครับกำลัง เก็บงานอยู่นะครับ เดินสายไฟอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ่าตากล้องตามมา ตรงนี้เป็นปลั๊กไมโครเวฟสำหรับไมโครเวฟนะครับ ก็สังเกตนะครับว่า อย่างน้อยนะครับ สิ่งที่สายที่ควรมีออกมาจาก บล็อกไฟนะครับ ที่เป็นปลั๊กนะครับ ควรมีสามสายนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ อ่า สายแรกนะครับ อันนี้ เป็นสายไฟนะครับ อ่า เป็นสายไฟนะครับ สายที่สองนะครับ จะเป็นสายนิวตันนะครับ พูดภาษาบ้านๆเลยคือ สายบวกกับสายลบนะครับ ภาษาแบบให้เข้าใจได้นะครับ จริงๆสองตัวนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ แต่ยังขาดความปลอดภัยนะครับ ขาดสายดินนะครับ ก็คือสายสีเขียวตัวนี้นะครับ ดังนั้น ต้องมีสามสายนะครับ